สวัสดีค่ะจ้ามื้อนี้ก็ครัวบ้านโนนก็มาเชิญชวนพี่น้อง มาทำบุญไหว้พระธาตุวัด บ้านโนนจำปาเด้อจ้านี่ วันที่สิบสอง กุมภาจ้านี่ บวงสรวงแล้วก็ได้แจกโรงทานจ้า นี่ก็ สิเอาข้าวสารมากรอกใส่ถุงจ้านี่สิเอาไปเฮ็ดโรงทานจ้านี่ ก็มีหลายอย่างจ้านี่ก็สิหว่านเงินนำจ้าแล้วก็มีน้ำมีขนมหลายอย่างอยู่จ้าแต่มื้อนี้ให้เห็นแต่ข้าวสารก่อนจ้านี่ หุ่นมื้อแจกอะ ถ้าไปเบิ่งโลดครัวบ้านโนนจ้านี่มีหลายอย่าง จะเอามาแจกจ้า มีน้ำส้มมีขนม มีเงินจ้ะหว่านทาน เฮ็ดโรงทานจ้ะจะมีคนเฮ็ดหลายคนอยู่จ้ะ จ้ะนี่เขาก็ห่อข้าวสารแล้วล่ะจ้ะนี่ล่ะไอ้สองตะกร้าใหญ่จ้ะนี่ นี่ ห่อแล้วบัดนี้ก็สิมาห่อเงินไปโปรยทานเด้อจ้ะนี่จ้ะนี่ก็ห่อเงินจ้ะ ไหว้ไปโปรยทานให้พี่น้อง มาไหว้พระธาตุจ้ะ จะชวนพี่น้องมาเที่ยวเด้อจ้ะงานไหว้พระธาตุ วันที่สิบสองกุมภา จ้ะนี่ก็สิเอาไปแลกเหรียญมาอีกจ้ะนี่ เหรียญมาพอต้องไปแลกมาอีก ชวนพี่น้องมาเที่ยวงานไหว้พระธาตุจ้ะ จ้านี่ก็ขนม ลูกหลานเอามาสมทบจ้ะลูกไผ่จ้ะ เอามาสมทบด้วยจ้ะนี่ กับแม่ นี่ขนมนมเนยจ้ะหลายอยู่ ว่าสิเอามาอีกอยู่จ้ะ เชิญชวนพี่น้องมาเฮ็ดบุญจ้ะวันที่สิบสองกุมภาจ้ะไหว้พระธาตุบ้านโนนจำปาเด้อจ้ะ เชิญชวนพี่น้องมาหลายๆเด้อจ้ะนี่โรงทานนี่ของหลายแห้งจ้ะ วันนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ละจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตาม ครัวบ้านโนนได้เด้อจ้าสวัสดีค่ะ